มื้อนี้นะคะ กะสิมาหายายนะคะ เบิ่งว่าเพิ่นเตรียมอิหยังไว้ให้ เพิ่นบอกว่ามาเอาเด้อมาเอาของ พาไปเบิ่งว่าเพิ่นเตรียมอิหยังไว้ให้นะคะไปยาย เอาอิหยังไปไว้ให้ก็ เอาอิหยังไว้ให้
เอ้าสิเอาหยังกูก็ยังบอกเอาบักบก
บักบกบ่
ไปฝากพวกกระเจ้าฝากเงินมาปลูกแขนเมื่อวานนี้ก็
โอ้
ให้พระเจ้าตรงนึงตรงนึงมึงก็ให้แม่ไงนั่นแน่แล้วอันฝากเงินมากับยามาให้กินนั่น
โอ
ตรงนึง้ เออ
ฝากไปเพิ่น
เออฝากไปกับเจ้า
โอ้ บักบก
ให้กับเจ้าเบิดทุกคนนั่นล่ะซุ้มก็จะฝากแข่งมาให้กูกินฝากยามาให้กูกินนั่นล่ะ
อืม ยายไปเอามาหาบมาแต่ไสบักบก
ฮะ
ไปเอามาแต่ไส
บักบุกเอาอยู่ต้นมันบ่เลยเนาะ
ป๊าด
โอ้ยสูบ่เห็นกูมีแต่กูไปเอาบักบุกเดี๋ยวนี้เขาก็นัดกูไปอีกพุ่นคำกลางพุ่นฝากเงินมาผูกแขนไอ้บ้านนี่
เอามาให้โดยเฉพาะ อืม <laughs> เบิ่งดูพี่น้อง บักบกหลายคักป๊าดบ่แม่นบักบกแต่น้อยน้อยคิดพ้อตอนน้อยน้อยเนาะ
ฟัง กูนึงก็ไปให้กูแล้วเอายามาให้กินดีๆบ่มีแม่ไปต้อนแล้วจังเทีย
กินบักบกมันอั่น มันผ่ายากเดะเบิ่งเพิ่นตั้งใจเฮ็ดไปฝากพี่พี่ FC ว่าซั้นเพิ่นว่า โอ๊ย ยายเอ้ย